ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับ
การนำเสนอ
การประเมินค่า
ของบทเพลง
ดอกไม้
กับแจกัน จากกลุ่มที่สอง
ค่ะ รูปแบบของเพลงนะคะ ลักษณะรูปแบบของเพลงค่ะ จะมีเป็นเพลงพื้นบ้านนะคะ ในส่วนประกอบของเพลงจะมีเนื้อร้องทำนองค่ะ ส่วนองค์ประกอบทั้งสองส่วนนะคะ จะถ่ายทอดความรู้สึกและแนวคิดของเพลงค่ะ
โดยแนวทางการประเมินคุณค่าของเพลงนะคะ ได้พิจารณาจากความสอดคล้องระหว่างเนื้อร้องและทำนองเพื่อนำเสนอความรู้สึกของผู้แต่งค่ะ
ลักษณะการใช้ภาษา ใช้ภาษาที่ไพเราะและใช้พระพจน์โวหาร เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ของผู้แต่งและผู้ขับร้อง ทำให้รู้สึกคล้อยตาม และรู้สึกเศร้าตามเนื้อเรื่องของบทเพลง
และยังแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง และไม่มีความสุขตัวอย่างเช่น แค่อยากเป็นตัวเอง อยากเป็นตัวฉันคนเดิม อยากเติมอะไรลงไป ฉันเคยเจ็บ ใช้ชีวิตหนักๆ มีรักก็อยากให้ผ่อนคลาย
อยากให้รักฉัน แบบที่เป็นฉันจริงๆ อย่าทำให้เป็นใครๆ รักเธอมาก รักเธอมากที่สุด แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไป ฉันขอไปเป็นตัวเอง
และในการเลือกแนวทางประเมินคุณค่าด้านภาษา ในเพลงนี้ยังเลือกการใช้วรรณศิลป์คือ การใช้ภาพพจน์บุคคลวัตเปรียบดอกไม้เป็นชีวิตของคน
ในเพลงนี้ได้ให้แนวคิดในเรื่องการเห็นคุณค่าของตัวเองและคนที่รักทำให้เราคิดได้ว่าการที่เราจะรักใครสักคนนั้นเราต้องมีความสุขทั้งสองฝ่าย ความรักที่มีความสุขนั้นคือการรักในสิ่งที่เขาเป็น และรักในตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ
และสิ่งที่สำคัญคือ ทั้งสองฝ่ายต่างใส่ใจซึ่งกันและกัน อย่าปล่อยให้คนใดคนหนึ่งต้องพยายามฝ่ายเดียวค่ะ
ในบทเพลงนี้นะคะทำให้นึกถึงแนวคิดจากบทความหนึ่ง หากเราชอบดอกไม้หนึ่งดอก ถ้าเราเด็ดมันออกมาเพียงเพราะว่ามันสวยงาม นั่นแปลว่าเราไม่ได้รักมันจริงๆ เพียงแค่เราอยากจะครอบครองมัน แต่ถ้าหากเราเลือกที่จะรดน้ำให้มันเติบโตในแบบที่มันควรจะเป็นและมีความสุข นั่นแปลว่าเรารักมันจริงๆ
แค่อยากเป็นตัวเอง อยากเป็นตัวฉันคนเดิม อย่าเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อย ใช้ชีวิตหนักๆมีรักก็อยากให้ผ่อนคลาย อยากให้รักฉัน แต่ที่เป็นฉันจริ อย่าทำให้เป็นใครๆรักเธอมากรักเธอมากที่สุดแต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง อย่าคิดว่าฉันไม่แค่ไม่รักไม่ห่วงใย